มาตรงนี้นะครับ คุณสมบัติที่สำคัญนะครับของสารทำความเย็นหลักๆเนี่ย ก็ดูในตารางที่ 3.1 นะครับ แล้วก็ ซึ่งในนั้นเนี่ยก็จะแสดง ช่วง อุณหภูมิที่ทำงานนะครับ ของ ที่เราใช้สาร ชนิดเหล่านั้นนะครับ ก็ช่วงอุณหภูมิต่ำก็ เราจะถือว่าเนี่ยระดับลบ 25 ถึงลบ 40 เนี่ยเรียกว่าเป็นช่วงอุณหภูมิต่ำช่วงอุณหภูมิกลางๆก็คือลบ 5 ถึงลบ 25 นะครับ แล้วก็อุณหภูมิสูงก็คือลบ 5 ถึง 10 นะครับ ก็แปลว่า ตู้เย็นตามบ้านเนี่ยคือประมาณนี้เป็นต้องถือว่าอยู่ในระดับไฮนะครับ ตู้เย็นตามบ้าน ห้องแช่แข็งนะครับที่อยู่หลังห้างที่เราไปเดินนะห้องแช่แข็งที่ เก็บเนื้อเก็บอะไร7วันนะครับปกติเขาก็ตั้งลบ 18อะไรเงี้ยแล้วแปลว่ามันอยู่ระดับกลางนะครับ แต่แช่แข็งกว่านั้นเนี่ยลงไปต่ำกว่าลบ 25เนี่ย ก็เป็นระดับต่ำแล้วนะครับ ข้อมูลที่มากกว่านี้นะครับเกี่ยวกับ สารทำความเย็นเนี่ยที่ใช้กับการใช้งานเฉพาะทางต่างๆเนี่ย ก็สามารถไปดูได้ตามบทที่เกี่ยวข้องนะครับ อันนี้คือตาราง อะไรนะ 3.1 ที่ว่าเดี๋ยวกลับมาดูนะครับ 3.1 มี2หน้าด้วย อ้าวจบแล้วเหรอ เราเขาตัดจบตรงนี้เลยนะครับ ว่าคุณสมบัติของสาร ทำความเย็นแต่ละชนิดในการใช้งานประเภทต่างๆเฉพาะทางเนี่ย specific application เนี่ยเดี๋ยวค่อยไปดูตามบทต่างๆนะครับ เดี๋ยวลองมาดูตารางที่ 3.1 กันนะว่าเขาให้รายละเอียดอะไรบ้างนะครับ